มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมนมัสการพระนะโมพุทธายะ นะโมนมัสการพระบรมไตรดานภูบาลกินนาสีพระพุทธเจ้าปกเกล้าป่าธุลีสีหิงมุนีกันเหนือเกศา อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ พระสูตรพระวินัยพระมัทธไสคุ้มในกายา12พระปริตอยู่รอบกายาอย่ามีเพศภัย พระอรหันตเจ้าเดชะฝ่าเท้าเข้าเป็นธงชัย เดชะพระศรีสงฆ์ทุกองค์วิไล ป้องรอบสายใสอย่าให้ระขายพระปัจเจกพุทธเสวยวิมุตติในถ้ำแผ่วปลาย ข้าพเจ้าขออาราธนาเป็นประภาสฉายสัพพอันตรายมีกำกลายมาพระโพธิสัตว์พระเมตไตรตรัสสหัสดิษลือชา ขอมาเป็นเดชวิเศษพลากำจัดมาลาวินาศวินัย คุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณพระกษัตยาครูบาทิยายติสาปาโมกทรงโชคทั้งหลายขอคุณท่านได้คุ้มหลังกันหน้า อิติปารมิตาติงสาอิติสพันยุตมากมากตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสจเตนะโมคุณพ่อกันซ้ายคุณแม่กันฝ่ายที่อยู่เบื้องขวา ครูบาทิยาอยู่บ่ายเบื้องหน้าคุณพระกัสสตราอยู่เบื้องหลังฉันปวงเทพพรหมาเข้ามารักษาเป็นมณฑลสามชั้น มาแวดมาล้อมมาห้อมมากันอันตรายทั้งนั้นมิหารมีทาสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปรัปปตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังบันทามิสัพพโส สาธุภูกาสะโอกาสานะมีรัศมีดังทองคำจักเสด็จเข้ามาสถิตอยู่ตาเบื้องขวาแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด นากาโรสุวรรณโนนมิสิตวายานสัมพุทธังกิเลสนติ ปาปกังหัตถยังจิตตังวิญญาณลักขานังญาณมามิหัง โมมีรัศมีดังแก้วมณีโชติจงเสด็จเข้าสถิตเข้ามาอยู่ต ข้างซ้ายแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายนี้เถิด โมกาโลมณีโชติกังนมัสสิตวายนะสัมพุทธังกิเลสนัตถิปาปกังหัตยังจิตตังวิญญาณลักขานังญาณมามิหัง พุทมีรัศมีดังหอยสังจงเสด็จเข้ามาสถิตอยู่หูทั้งสองข้างแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พุกาโลสังขานะนามเมวัฒนามิมุทนาวัฒนามิตวายนะสัมพุทธัง กิเลสนัตถิปาปกังหัตถยังจิตตังวิญญาณลักขานังญาณมามิหัง พามีรัศมีดังแสงพระอาทิตย์จงเสด็จเข้ามาสถิตอยู่นาภี <coughs> หรือสะดือแห่งข้าพเจ้าทั้งหลาย ทากาโลสุริยาเมวัฒนามิจิตวายานะสัมพุทธังกิเลสนัตถิปาปกังหัตถยังวิญญาณลักขานังญาณมามิหัง ยะมีรัศมีดังหอยมุกจงเสด็จเข้ามาสถิตอยู่หน้าผากแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด ยะกาโรปัญจนมัสสิตวายนะสัมพุทธังกิเลสนัตถิปาปกังหัตถยังจิตตัง วิญญาณลักขานังญาณมามิหัง สาธุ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 พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ ยังกินจิรูปังอติตังอนาคตังปัจจุปนังอัตถตังวา อาทิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังสันติเกทาสสันตารูปังอนิจจังไสยเทนะทุขัง ไสยเทนะทุขังอนัตตาอัจฉาลตาอัจฉาลคาเทนะสาลังวัฒนานิพพานัง ให้พ้องข้าพเจ้าเกิดมา และได้ดวงจิตแห่งแก้วมณีโชติแห่งนะโมพุทธายะนะมัสสะจะภะตัสสะอสังวิสโลปุสะภุปะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาสาธุสาธุสาธุ
ของทุกอย่างต้องมีครูนะครับ ของทุกอย่างต้องมีครูบาอาจารย์ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปประสิทธิความสำเร็จประสิทธิ ดวงจิตดวงธรรม ดึงดวงศีลดวงธรรม เข้ามาแวดเข้ามาล้อมตัวเอง เพื่อที่จะได้ พบแต่ความสว่าง ใดๆในโลกนะครับก็จะอยู่ที่เราเองเป็นคนกำหนด ของทุกอย่างมีครูบาอาจารย์ นะครับ บทพระคาถาต่างๆที่เราได้ลงไป ก็จะเป็นบทกำกับ เพื่อที่จะประสิทธิ เพื่อที่จะป้องกัน เพื่อที่จะส่งเสริมเติมส่ง บุญกุศลและสมาธิจิตภาวนา ของท่านที่ ท่านได้ตั้งสมาธิระลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ นั่นก็คือความกตัญญู ก็จะส่งให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ ขอให้ทุกคนได้ มีสติ ในยามนี้นะครับ ในยามนี้ของที่ทำไปแล้วนี้ก็จะ มีอยู่ประมาณเพียงเท่านี้ นะครับ ก็ อันนี้มี เจ้าของไปมั่งแล้วนะครับก็มาเพิ่มเติม นะครับอันนี้มาต่อยอด อันนี้คือล่าสุดนะครับ อันนี้เป็นไม้ชั้นครู ไม้อย่างดีนะครับ แล้วเราก็ จะทำให้ครูบาอาจารย์ ผู้ที่ต้องการที่จะไปใช้เป็นจานหรือจะประสิทธิต่างๆได้เลยนะครับอันนี้เรากันไว้ เพื่อที่จะให้ครูบาอาจารย์ได้ส่งเสริมเติมส่งกัน ไม่ถือว่าเป็นการ มาลงซ้ำนะครับอันนี้ เราได้ เปิดโอกาสให้ท่านผู้รู้นะครับได้ลงอักขระเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพื่อประสิทธิ นะครับก็เหลือแค่นี้แล้ว ส่วนลูกศิษย์ลูกหาที่ ต้องการก็ สอบถามหรือทักเข้ามาได้ นะครับผู้ที่สนใจเพื่อที่จะใช้เป็นกำลัง ส่งกำลังใจให้ตัวเองนะครับ ในยามที่ ตัวเองมีความทุกข์ในตัวเองมีความไม่สบายใจ ครับก็อยู่ที่ผู้ศรัทธาและมีจิตตั้งมั่นมีจิตศรัทธา และมีความกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่ มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เช่นครูและอุปัชฌาย์อาจารย์ สิ่งเหล่านี้ ชี้ข้าวชี้ของนะครับเวลาเราค้าขายก็ชี้ข้าวชี้ของ เวลาดวงไม่ดีเราก็ชี้น้ำเราก็ล้างหน้า หรือใช้อาบก็ได้นะครับ ขอ ให้ผู้ที่ได้ สั่งทำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ผู้ที่ยังต้องการที่จะให้อาจารย์ทำเป็นพิเศษให้หรือสัก ไม่ใช่ดิหรือลงหั่นหรือลงยันให้ ครอบหนุนดวงวันเดือนปีเกิดตัวเอง หรือจะใช้เป็นจานโดยไม่ใช้เป็นหมึกนะครับก็ได้หมดนะครับวันนี้เอาแค่นี้นะครับขอความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านครับ